ครับแล้วก็ดีใจที่เจอทุกคนก็เหมือนแบบว่าเราได้เห็นแบบความสําเร็จในภาพของแบบที่ทุกคนคอยซัพพอร์ตเรานะใช่เลยคือเราไม่เราไม่เคยเห็นเลยว่าแบบคนซัพพอร์ตซีเรียลเยอะขนาดไหนอะไรเงี<ช>้ยครับแล้วก็โอเคแฮชแท็กขึ้นนะแบบว่าเราไม่ได้ปั่นเพลงคนเดียวนะหรือแบบเออเราเราผลงานเรามีคนดูนะอ,อ,อะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอมาถึงวันนั้น,นคือมันเป็นวันแรกจริงๆมันเหมือนแบบวันแรกจริงเนาะของซีรีส์ที่แบบว่าเออคนทุกคนมีอยู่ตรงนั้นอะพอซีรีส์อะไรเงี้ย ใช่ก็ทําให้แบบเออเราภูมิใจเราได้เห็นบนรรยากาศจริงๆเนาะ,ะเพราะปกติคุณอาจจะแบบว่าได้มีจังหวะแบบดูซีรีส์ด้วยกันนางสองคน<ช>แต่วันนั้นคุณได้ดูพร้อมกับแฟนๆ<ช>ที่อยู่ในนั้นเลยมันก็เป็นบนรรยากาศที่แบบฟูลฟิลเราเนาะเหมือนแบบผลงานของเราได้เห็นแล้วแหละและ้วทุกคนก็ได้เห็น่านทุกๆคนนี่แหละที่คอยซัพพอร์ตเราเนาะครับเอ็นเดินเลยได้รอบหน้าคือเรามาปุ๊บเราเล่นเกมเลยไม่ต้องคุยกันแล้วเวลาเถียงกันไปเล่นอีกข้อหนึ่งไหมครับอะไรนะ ได้เหรอเรล่นอีกข้อนึงดีกว่าป่ะอ่ะอ่ะน้องขออีกข้อนึงได้ไหมเดี๋ยวเอาเองฮมไม่ได้แล้วทีมงานบอกว่าจริงเหรอไม่ได้แล้วเดี๋ยวให้กลับไปเล่นที่บ้านกันสองคนเอาเน่ลองไหมลองฟังก่อนไหมได้ครับอ่ะถ้าพร้อมแล้วโดนตีมาใช่ไหมถ้าเราถ้าไม่ออกไม่เป็นไรนะเอาท่าสไตล์เราได้เลยสไตล์เราได้เลย เราสามารถสร้างแบบมีใหม่ได้นี่คือเมื่อกี้เพลงอะไรเนาะได้ไหมเมื่อกี้ประมาณจังหวะประมาณเมื่อกี้ถ้าสมมติเอาแค่จังหวะได้ไหมสามชาอ๋อเป็นแบบสามชาหน่อยนะเดี๋ยวลองไหมเดี๋ยวพี่เต้นตามเออแต่ลองไหมอะขออีกทีนึงครับขออีกทีนึงให้จังหวะแบบประมาณหน่อยอ่ะไหนลองลองดีไซน์ท่าได้นะระหว่างนี้เออได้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 น่ารักน่ารักอันนี้นิ เออโอเคพร้อมแล้วแหละขออนุญ,ญาตเก็บไมค์ก่อนเลยมาจะได้เต้นกันคล่องพร้อมน้องวิลเลียมน้องเอฟพร้อมแล้วเสียงดังๆให้กับน้องวิลเลียมน้องเอฟหน่อยครับถ้าพร้อมแล้ว,ลวดนตรีมาทำยังไงทำยังไง อยรอบนึงคอยรอบนึงจังหวะเมื่อกี้มันดีเลยเริ่มมาแล้วมู๊นเริ่มมา <c oughs> น้องบอกอะไรทับเดียพี่อะถ้าพร้อมแล้วเสียดงดังๆให้กับวิลเลียมแอดดิคันนะครับ <c oughs> ดนตรีมา thì anh đã đánh cả đá, vì liếp đây gặp